การปฏิวัติฝรั่งเศส เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ เปลี่ยนแปลงยุโรป ในโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แนวคิดเรื่องสิทธิมนุษยชน เสรีภาพ และความเสมอภาค เป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่เคยมีช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ ที่แนวคิดเหล่านี้ยังเป็นเพียงความฝันอันไกลโพ้นสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่หล่อหลอมโลกสมัยใหม่เราให้เป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนั้น เริ่มต้นขึ้นจากการลุกฮือครั้งประวัติศาสตร์ในประเทศฝรั่งเศส การปฏิวัติฝรั่งเศส หรือที่เรารู้จักกันในนาม ยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัวนั้น ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นเพลิงที่จุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปทั่วทั้งทวีปยุโรปและโลก เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ที่แนวคิดเรื่องประชาธิปไตย สิทธิประชาชน และความเป็นชาติได้ถือกำเนิดขึ้นและอย่างรากลึก เหตุการณ์นี้มีความซับซ้อน น่าทึ่ง และเต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่าที่ยังคงมีความสำคัญมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่เปลวเพลิงแห่งการปฏิวัติจะลุกโชนขึ้น ฝรั่งเศสในปลายศตวรรษที่ สิบแปด เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับเต็มไปด้วยรอยร้าวภายใน โครงสร้างสังคมถูกแบ่งแยกอย่างชัดเจน ภายใต้ระบบที่เรียกว่า ระบอบเก่า Ancien Régime ซึ่งแบ่งประชากรออกเป็นสามฐานันดร Estates อย่างไม่เป็นธรรม ฐานันดรแรกคือคณะสงฆ์มีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ต้องเสียภาษี และถือครองที่ดินจำนวนมาก ฐานันดรที่สองคือชนชั้นขุนนาง ซึ่งก็มีสิทธิพิเศษคล้ายคลึงกัน ไม่ต้องเสียภาษี และมีอำนาจทางสังคมและการเมืองมหาศาล ส่วนฐานันดรที่ สาม ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ประกอบด้วยชนชั้นกลาง ชาวนา กรรมกร และคนยากจน พวกเขาต้องแบกรับภาระภาษีอันหนักอึ้ง แต่กลับไม่มีสิทธิมีเสียงทางการเมืองใด ๆ เลย ความเหลื่อมล้ำนี้ก่อให้เกิดความไม่พอใจและความคับแค้นใจสะสมมานานหลายทศวรรษ ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้า ฝรั่งเศสมีหนี้สินจำนวนมหาศาลจากการทำสงครามอันยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าร่วมในสงครามประกาศอิสรภาพของอเมริกา การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของราชสำนัก ภายใต้การปกครองของพระเจ้าหลุยที่ สิบหก และพระนางมารีอองตัวแนต ยิ่งทำให้สถานการณ์ทางคลังย่ำแย่ลงไปอีก ราคาอาหารโดยเฉพาะขนมปัง ซึ่งเป็นอาหารหลักของประชาชน เกิดพุ่งสูงขึ้นอย่างมาก ทำให้ประชาชนอดอยากและสิ้นหวัง ในขณะเดียวกัน แนวคิดของยุคเรืองปัญญา Enlightenment ก็เริ่มแพร่หลายในหมู่ปัญญาชนและชนชั้นกลาง นักคิดอย่างจองจากรุสโซ โวแทร์ และชาลส์ลูอิสเดอเซอร์กองดา หรือมองแตสกิเยอร์ ได้นำเสนอแนวคิดเรื่องสิทธิธรรมชาติ เสรีภาพ ความเสมอภาค และการแบ่งแยกอำนาจ ซึ่งท้าทายอำนาจเบ็ดเสร็จของสถาบันกษัตริย์และศาสนาจักร แนวคิดเหล่านี้ปลุกเร้าความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง และเรียกร้องความยุติธรรมในหมู่ประชาชน สถานการณ์ที่ตึงเครียดถึงขีดสุดนำไปสู่การเรียกประชุมสภาฐานันดร Estates General ในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นการประชุมที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาทางแก้ไขวิกฤตการคลัง อย่างไรก็ตาม การประชุมกลับเป็นจุดประทุของความขัดแย้ง เมื่อฐานันดรที่ สาม เรียกร้องให้มีการลงคะแนนเสียงแบบตัวต่อตัว one man one vote แทนที่จะเป็นแบบฐานันดรต่อฐานันดร one estate one vote ซึ่งจะทำให้ฐานันดรเสียเปรียบอยู่เสมอ เมื่อข้อเรียกร้องไม่รับการตอบสนอง สมาชิกฐานันดรที่ สาม ได้ประกาศตนเองเป็น สมัชชาแห่งชาติ National Assembly และให้คำมั่นจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้แก่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อคำสาบานในสนามเทนนิส Tennis Court Oath เหตุการณ์นี้ถือเป็นการท้าทายอำนาจของระบอบกษัตริย์อย่างเปิดเผย การปฏิวัติเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ประชาชนกรุงปารีส ซึ่งหวาดกลัวการปราบปรามจากทหารหลวง ได้บุกยึดคุกบาสตี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเผด็จการของราชสำนัก เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของการปฏิวัติฝรั่งเศส และถือเป็นวันชาติฝรั่งเศสในปัจจุบัน หลังจากนั้นความไม่สงบได้ลุกลามไปทั่วประเทศ มีการจลาจลปล้นสะดมในชนบท และการโจมตีปราสาทขุนนางต่างๆ สมัชชาแห่งชาติได้ประกาศยกเลิกระบบศักดินา และสิทธิพิเศษของฐานันดรต่างๆ ในคืนวันที่ สี่ สิงหาคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งเป็นการทำลายรากฐานของระบอบเก่าอย่างสิ้นเชิง ต่อมาในเดือนสิงหาคมปีเดียวกัน สมัชชาแห่งชาติได้ประกาศปฏิญญาสิทธิมนุษยชนและพลเมือง Declaration of the Rights of Man and of the Citizen ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญที่วางรากฐานแนวคิดเรื่องเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพ ปฏิญญานี้ได้ประกาศว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามีเสรีภาพและความเสมอภาคทางกฎหมาย มีสิทธิในทรัพย์สิน ความมั่นคง และการต่อต้านการกดขี่
แนวคิดนี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับขบวนการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนทั่วโลก ช่วงปีแรก ๆ ของการปฏิวัติ มีความพยายามที่จะสร้างระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา ภายใต้สถาบันกษัตริย์ที่ถูกจำกัดอำนาจ แต่ความไม่ไว้วางใจระหว่างราชสำนักและประชาชนยังคงมีอยู่ เมื่อพระเจ้าหลุยที่ สิบหก พยายามหลบหนีออกนอกประเทศในปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด และถูกจับกุมได้ ความเชื่อมั่นในสถาบันกษัตริย์ก็สั่นคลอนอย่างหนัก และนำไปสู่การสถาปนาระบอบสาธารณรัฐฝรั่งเศสขึ้น ในปีคศ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง การปฏิวัติฝรั่งเศสไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น ในทางตรงกันข้าม มันได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความรุนแรงและความวุ่นวายที่รู้จักกันในนาม ยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว Reign of Terror ซึ่งกินเวลาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ถึงคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ภายใต้การนำของคณะกรรมการความปลอดภัยส่วนรวม Committee of Public Safety ที่มีแม็กซิมิเลียน โรแบสปีแอร์เป็นผู้นำคนสำคัญ มีการกล่าวหาว่าผู้ต่อต้านการปฏิวัติและศัตรูของประชาชนจำนวนมาก ถูกประหารชีวิตด้วยกิโยตินอย่างโหดเหี้ยม เพื่อรักษาอุดมการณ์ของการปฏิวัติและความเป็นปึกแผ่นของชาติ แม้จะมีความรุนแรง แต่การปฏิวัติได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายประการ นอกจากจะโค่นล้มระบอบกษัตริย์แล้ว ยังได้ยกเลิกศักดินา ทำลายอิทธิพลของศาสนจักร ปลดปล่อยชาวนาจากการผูกมัดกับที่ดิน และส่งเสริมแนวคิดเรื่องความเป็นชาติ nationalism โดยประชาชนไม่ใช่แค่ใต้ปกครองของกษัตริย์อีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของชาติที่มีสิทธิและหน้าที่ร่วมกัน บุคคลสำคัญหลายคนมีบทบาทอย่างยิ่งในการปฏิวัติฝรั่งเศส พระเจ้าหลุยที่ สิบหก และพระนางมารีอองตัวแนตเป็นสัญลักษณ์ของระบอบเก่าและความฟุ่มเฟือยที่นำไปสู่การล่มสลาย แม็กซิมิเลียน โรแบสปีแอร์เป็นตัวแทนของอุดมการณ์ปฏิวัติที่เข้มข้น แต่ก็เป็นผู้นำที่นำไปสู่ยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว จอร์จ ดองตง เป็นนักปฏิวัติที่มีบทบาทในช่วงแรก และพยายามประนีประนอม แต่สุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงเช่นกัน จองปอมารัตเป็นนักหนังสือพิมพ์และนักปฏิวัติหัวรุนแรงที่ปลุกเร้าความรู้สึกของประชาชนผ่านงานเขียนของเขา การปฏิวัติฝรั่งเศสส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อยุโรป แม้ว่าฝรั่งเศสจะประสบความวุ่นวายทางการเมืองอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งนโปเลียนโบนาปาร์ตขึ้นสู่อำนาจและสถาปนาจักรวรรดิ แต่แนวคิดเรื่องเสรีภาพ เสมอภาคและภราดรภาพ ที่ปลุกขึ้นมาจากการปฏิวัติฝรั่งเศส ได้แพร่กระจายไปทั่วทวีป ท้าทายระบอบกษัตริย์และอำนาจของขุนนางในประเทศอื่น ๆ ก่อให้เกิดการปฏิวัติและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายประเทศ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการเคลื่อนไหวเพื่อเอกราชในอาณานิคมต่างๆ ของยุโรป แนวคิดเรื่องสิทธิพลเมือง สิทธิมนุษยชน และการปกครองตนเอง ได้รับการยอมรับและแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเส้นทางสู่ประชาธิปไตยจะเป็นด้วยความยากลำบากและยาวนาน แต่การปฏิวัติฝรั่งเศสได้วางรากฐานที่สำคัญสำหรับระบบการเมืองที่ให้ความสำคัญกับประชาชน และสิทธิขั้นพื้นฐาน บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากการปฏิวัติฝรั่งเศสมีมากมาย ประการแรกเราได้เห็นถึงอันตรายของความเหลื่อมล้ำทางสังคมและเศรษฐกิจที่หากปล่อยทิ้งไว้อาจนำไปสู่การลุกฮือครั้งใหญ่ได้ ประการที่ สอง การแสวงหาอุดมการณ์ที่บริสุทธิ์โดยปราศจากการประนีประนอม และมนุษยธรรม อาจนำไปสู่ความรุนแรงและการกดขี่รูปแบบใหม่ได้ ประการสุดท้าย การปฏิวัติฝรั่งเศสสอนให้เราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น มักจะมาพร้อมกับการต่อสู้ที่ยาวนานและซับซ้อน แต่มันก็สามารถนำไปสู่ยุคสมัยใหม่ที่ให้ความสำคัญกับเสรีภาพ เสมอภาค และความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น
การปฏิวัติฝรั่งเศสยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ทรงอิทธิพลต่อโลกสมัยใหม่ เป็นเครื่องเตือนใจว่าแนวคิดเรื่องเสรีภาพ เสมอภาค และภราดรภาพนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยง่าย แต่ต้องอาศัยความพยายาม การต่อสู้และการเรียนรู้จากประวัติศาสตร์อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียมสำหรับทุกคน